สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะ กับสาระแชร์ ชาแนล ช่องที่นำนานาสาระมาคุยกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ หัวข้อที่เรามาคุยกันก็เป็นวิธีการใช้งาน CapCut และหัวข้อย่อยวันนี้ก็คือ การนำงานที่เราทำอยู่ใน พี ซี ย้ายไปทำงานต่อในมือถือ ทำยังไงตามไปดูกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เรียกใช้งานโปรแกรม CapCut เลยค่ะ กดไปที่รูปของ CapCut นะคะ เพื่อเรียกโปรแกรมขึ้นมา เมื่อโปรแกรมขึ้นมาแล้วค่ะ ดูตรงกลางหน้าจอนะคะ ตรงกลางหน้าจอก็จะเป็นชิ้นงานที่เราได้ทำงานค้างอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ค่ะ ก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆอยู่หลายโปรเจกต์นะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าเราได้ล็อกอินเข้าใช้งานในบัญชีเดียวกันกับโทรศัพท์มือถือที่เรากำลังจะย้ายไฟล์งานเข้าไป เช็คดูก่อนให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆมองลงมาด้านล่างเลยค่ะ มองหาเมนูตรงคำว่า Space นะคะ คำว่า Space Space ก็คือพื้นที่นั่นเองค่ะ เป็นพื้นที่บนคลาวด์ของ CapCut ซึ่งจะมอบให้สำหรับผู้ใช้งานฟรีคนละ สิบ กิกะไบต์ แต่ละคนสามารถอัปโหลดชิ้นงานหรือว่ามีเดียรูปภาพต่างๆ วิดีโอต่างๆ ขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ของ CapCut ได้นะคะ สำหรับพื้นที่ฟรี สิบ กิกะไบต์นี้จะเห็นว่าในบัญชีของเราเพิ่งใช้ไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเมกะไบต์นะคะ ตรงสีฟ้าแถบสว่างๆในวงกลมจะเห็นว่ามีพื้นที่ว่างเหลืออีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นสำหรับการที่จะอัปโหลดชิ้นงานของเราขึ้นไปเพิ่มเติมก็มีพื้นที่เพียงพอไม่มีปัญหานะคะ เมื่อตรวจสอบตรงนี้เสร็จแล้วว่าเรามีพื้นที่ว่างเพียงพอสำหรับการอัปโหลด เพื่อนๆก็มองหาเมนูด้านล่างเลยค่ะคำว่าอัปโหลด เมื่อกดไปที่เมนูอัปโหลดนะคะ จะมีเมนูย่อยขึ้นมาสองเมนูก็คือเมนูอัปโหลดโปรเจกต์หรือว่าเราจะอัปโหลดมีเดีย มีเดียก็คือเฉพาะภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆนะคะ แต่ขั้นตอนนี้ที่เราจะคุยกันก็คือการอัปโหลดชิ้นงานทั้งชิ้นงานเลย เพื่อที่เราจะนำไปตัดต่อในมือถือต่อกัน เพื่อนๆก็กดไปที่อัปโหลดโปรเจกต์ค่ะ เขาก็จะมีโปรเจกต์ที่เราทำงานค้างอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ขึ้นมาให้เลือกนะคะ มีอยู่หลายโปรเจกต์ด้วยกัน ในขั้นตอนตัวอย่างนี้จะเลือกโปรเจกต์แรกเลยค่ะ กดติ๊กถูกนะคะ ขึ้นมาสีฟ้ามองไว้ที่ด้านล่าง จะมีคำว่าอัปโหลดเหมือนกัน กดไปที่คำว่าอัปโหลดเลยค่ะ เมื่อกดอัปโหลดแล้วต้องรอสักครู่นะคะ ในการที่จะอัปโหลดชิ้นงานทั้งหมดนี้ขึ้นไปฝากไว้ที่คลาวด์ของ CapCut ค่ะ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจากเดิมที่เรามีโปรเจกต์อยู่ในช่องนี้สองโปรเจกต์ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีโปรเจกต์เพิ่มขึ้นมาแล้ว แปลว่าการอัปโหลดชิ้นงานของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อขึ้นไปสำรวจที่พื้นที่ Space ของเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ Space ที่ถูกใช้งานได้เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดร้อย กว่าเป็น แปดร้อย กว่าเมกะไบต์แล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันค่ะว่าในมือถือเราจะทำยังไงในขั้นตอนต่อไปเพื่อที่จะเรียกใช้งานในการตัดต่อโปรเจกต์ที่เราส่งผ่านจาก พี ซี นี้ไป เมื่อหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ เปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ CapCut เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอของ CapCut แล้ว เพื่อนๆมองไปที่มุมล่างขวานะคะ ตรวจสอบบัญชีของเราก่อนเลยว่าเราได้ล็อกอินเข้าไปใช้งานในบัญชีเดียวกัน กับบัญชีที่เราใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี ใช่หรือไม่ เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วเป็นบัญชีเดียวกันนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับมาที่หน้าทำงานปกติค่ะ ตรงหน้าทำงานปกติตรงกลางจอจะเห็นคำว่าโปรเจกต์นะคะ ส่วนด้านขวาของโปรเจกต์จะมีคำว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ตรงนี้ก็คือ Space คืองานของเราที่ถูกจัดเก็บอยู่บนคลาวด์ของ CapCut นั่นเองค่ะ เพื่อนๆกดไปเลยค่ะ ที่คำว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ กดเข้าไปแล้วก็จะมีเมนูย่อยๆค่ะ เพื่อนๆเลือกไปที่เมนูทั้งหมดนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมาว่าในพื้นที่คลาวด์ทั้งหมดที่ CapCut ได้ให้ไว้กับเรา เราได้อัปโหลดอะไรขึ้นมาไว้ที่คลาวด์นั้นบ้าง เมื่อกดเข้าไปเพื่อนๆจะเห็นว่าโปรเจกต์ที่เราได้อัปโหลดขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์ของเราได้ปรากฏอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อเจอแล้วเพื่อนๆก็กดที่จุดสามจุดเลยค่ะด้านล่างค่ะ ตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำการดาวน์โหลด หรือเราจะตั้งชื่อใหม่ ในขั้นตอนนี้เราจะตั้งชื่อใหม่ก่อนนะคะจะได้รู้ว่าเรากำลังทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ กดเข้าไปที่การตั้งชื่อใหม่ค่ะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เครื่องก็จะขึ้นโชว์คำว่าดาวน์โหลดโปรเจกต์ไปที่ภายในเครื่องเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถแก้ไขได้ในการแก้ไข กดไปเลือกที่เมนูแก้ไขเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ หน้าชิ้นงานที่เราได้ทำงานค้างไว้ใน พี ซี ก็มาอยู่ในมือถือของเราพร้อมสำหรับการแก้ไขงานต่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะขั้นตอนทั้งหมดง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ สามารถคอมเมนต์มาหรือว่าต้องการให้ทำเรื่องอื่นๆ เพื่อนๆสามารถแจ้งมาได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ